ตรงนี้จะเป็นกระแสนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสัญญาณนะครับ ออกปกตินะครับ เป็น sine wave นะครับ สวัสดีครับ ก็ส่งงานรถจักรยานไฟฟ้า คันหนึ่งนะครับ คันนี้จะเป็นของยี่ห้อ อะไรนะ เค เค ครับ เค เค นะครับ อาการมา เปิดติดทุกอย่างปกตินะครับ ตั้งล้อ ตั้งล้อยกขึ้นหมุนนะครับ แต่เวลาล้อแตะพื้น ไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ตัวนี้ก็ทำการซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะทดสอบโดยใช้ ใช้การหยุดล้อไว้นะครับ ปกติถ้าหยุดล้อนี้บิดคันเร่งจะไม่ไปนะครับ เดี๋ยวทดสอบเลยนะครับ บิดคันเร่งนะครับ นี่ครับ เอาไม่อยู่นะครับ